แต้มแรกเป็นของศรีสะเกษ ณัฐวุฒิเสิร์ฟฉีกมา เกี่ยวไม่ติดครับแก้ไขยังไงครับ สำหรับนครปฐม วุฒิชัยเดินน้อยโยนณัฐวุฒิเนี่ยครับ
นครปฐมได้แต้ม
วุฒิชัยโยนให้ ณัฐวุฒิแนวพรมเสิร์ฟเนี่ยครับ วันนี้เสิร์ฟก็คงจะไม่ใช่ฮะ เพียงแต่ว่าจะปรับคู่หน้าปรับคู่ไหนจะปรับคนไหนนั่นเองครับศรีสะเกษ วันนี้ เนี่ยครับณัฐวุฒิ
นครปฐมได้แต้ม
วันนี้เสิร์ฟไม่มีติดเลยครับ ณัฐวุฒิเสิร์ฟมุมดี ดีฮะเลย ณัฐวุฒิใส่หนักๆครับคราวนี้ ละครับเกมเปลี่ยนแล้วโอ้เหลือแต้มเดียวฮะ แล้วเสิร์ฟนี้พลิกเน็ตไปได้ ปลดล็อกไปได้นครปฐมเสิร์ฟ ต้องการ2แต้ม แต้มนี้หลุดเล่นเซต3ณัฐวุฒิเสิร์ฟแล้วครับนี่แหละครับดูอาการของวุฒิชัยดาวเรืองน้อย